สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับพวกเราในช่อง
สวัสดีค่ะ BSPOLE CHANNEL ค่ะ
ตึ้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งยิงไม่ต้องทำก็ได้เดี๋ยวเอฟเฟกต์มันขึ้นเอง
อ๋อ
โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอาหารนะครับผม วันนี้เรามีอะไรกันบ้างครับ
เอาทำแล้วเหรอ
ถามมึงอ่ะอุ้ย
มีนี่ค่ะวันนี้เรามีโจ๊กครับนะคะนี่
เป็นโจ๊กขาไม่ได้หรอ
โจ๊กค่ะก็ได้ค่ะเป็นผู้หญิง
ไว้แล้วผู้ชายกินโจ๊กขาไม่ได้ ช่างมันเอาต่อ
โอเคโอเค
โอเค มีนี่นะครับโจ๊กครับนี่ให้ดูอีกทีโอเคแล้วก็มีอะไรต่อครับ
นี่แล้วก็มีเลค่ะ รสไข่เค็ม
เล รสไข่เค็มต่อไปก็จะมีอันนี้ ซันบราไลนะครับรสไข่เค็มเหมือนกันนะฮะ
นี่แล้วก็อันนี้เป็นโอเคมาม่าค่ะ
ถ้าไม่โอเคได้ไหมครับ
ไม่โอเคก็ไม่ต้องกินค่ะ
แย่ละโอเคต่อไปเป็น ทาโร่คัสตาร์ดเค้กนะครับผม
แล้วมันยูโร
เอายูโรเหรอครับโอเคอันนี้เป็นทาโร่อบกรอบนะครับผมรสไข่เค็มหม่าล่านะครับอันนี้น่าจะเผ็ดนะเอาจริง
ไม่หม่าล่าด้วยเหรอ
มีหม่าล่าด้วย
อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
อันนี้เขาบอกว่าอะไรอะ โปรตีนจาก ปลาทะเลไม่ทอดไม่เลอะมือนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลอง
อะไร
เ
ลองลอง
ดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ลองอะไรก่อนดีเราจะลองของอันนี้ก่อนแล้วกันที่มันต้มๆเราจะมาลองโจ๊กครับ
ได้
แล้วก็ อะไรอะโอเคมาม่ารสไข่เค็มก่อนแล้วกันนะ อันนี้ยังไม่เคยกินเลยนะปกติโอเคมาม่านี่กินอีกรสหนึ่งที่มันเป็นซองสีดำโอเครสเผ็ดอร่อยนะไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลย
รสเผ็ดอร่อย
A few moments later.
โอเคครับสินค้า2ตัวแรกนะครับที่เราจะรีวิวนั่นก็คือ อะไรอะโอเคมาม่านะครับผมรสไข่เค็มนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อะไรเอ่ย
โจ๊กค่ะ
โจ๊กค่ะโจ๊กครับโหยังเล่นกันได้มุก5
อ๋อโจ๊กครับ
บาท10 บาทนี่เก็บหมดนะครับแต่อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเอามาม่านะใส่น้ำร้อนก่อนโอเคต่อไปก็อาจจะเป็น
เออ
ไม่ใช่อาจจะ <laughs> หัวเราะได้เฟกมาก
ก็ได้
โอเคครับต่อไปก็จะเป็นมาม่าโอเคนะอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินอันเนี้ย ไม่รู้อะไรไม่รู้ทำไมนะก็คือไม่ค่อยชอบจะใส่แค่ตัวนี้แต่วันนี้ก็จะลองมาใส่ทั้งหมด
มนุษย์ใส่
โอเคเราจะเริ่มการคลุกแล้วนะครับผม
มนุษย์เลยค่ะ คนแห่
รถมาครับแป๊บหนึ่งครับ
โอ้โห
อันนี้แบบถ่ายในบ้านไม่ได้ร้อนนะนอกบ้านร้อนกว่าไม่ใช่ละ
จบเลย เอามา ไม่ได้
นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะมันก็เข้มอยู่นะ
อืม ได้อยู่
แต่จริงๆต้องแอดแบบพวกแบบไส้กรอกอะไรอย่างนี้ไปได้ด้วยนะ
เออน่ากิน
สามารถแอด ไส้กรอก work เนาะหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นสปาเกตตี้เลยนะคะ ตรงนี้นะ เอาหน่อยเอาหน่อยคลุกเขา ยังไม่รู้รสต้องขออีกที อันนี้คือหาเรื่องกินเพิ่มอีกคำหนึ่ง แต่ว่าอันนี้อร่อยนะ แบบ ถ้าคะแนนเรื่องรสชาติเนี่ยคือมันอร่อยแบบ อร่อยอ่ะ มันอธิบายอะไรอ่ะ มันจึ้งแบบมันจึ้งมากแม่อย่างเงี้ย อร่อย อร่อยจริง ขออีกคำเดี๋ยวจะให้คะแนนละขออีกคำ อร่อยนะครับ โอเคเราให้คะแนนก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะหมด โอเคอ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่
สิวะ อันนี้อะแบบเป็นคนไม่ชอบกินไข่เค็มใช่ป่ะ
เออ
แต่ว่ากินอันนั้นแล้วให้10แล้วแบบอร่อยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อยจริง
เฮ้ยอันนี้ก็ให้10เหมือนกัน
อืม
เอ้ยอันนี้โอเคอันนี้โจ๊กครับนะครับเขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะแต่ช้อนทำไมมันดูเบี้ยวๆเนี่ย
ไม่ชอบให้เนี่ยเหรอ
<laughs> ดูช้อนนะทุกคน ความตรงอยู่ที่ไหนความตรง อยู่ที่ไหนนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรเราก็ ลองดูได้
อันนี้มันกินได้นะ
อันนี้เราใส่น้ำมาก่อนแล้วนะก็เลยกินได้นะครับ
ให้ยืมช้อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรลองใช้ช้อนเขาเนี่ยแหละ โอ้ยเชี่ยร้อน
คิดซะว่าได้ไปเที่ยวน้ำพุร้อนนะ
โอเคครับมันร้อนกว่าน้ำพุอีกครับ
อ้าว
เฮ้ยมันทุกคนมันมีไข่เค็มด้วยนะครับดู ไข่เค็มนะ ใช่ปะเนี่ยไข่เค็มหรือข้าวเป็นก้อนวะ
ใช่แล้ว
โอเคไข่เค็มนะครับ
ข้าวผสมไข่เค็ม
โอเค โอ้โหไข่เค็มแบบไข่เขาบลักกักจริงๆนะบอกเลย ต้องชิมแล้วแหละได้ข่าวว่าคุณไม่ชอบไข่เค็มนะ
อืม
เดี๋ยวนี้เราจะมาให้คะแนนกันโอเคครับมาลองชิมกันเลยดีกว่า ต้องจัดหน่อยแล้วแหละไข่เค็ม ไข่เค็มคูพลเอ้ยไข่คนคูพล
เฮ้ยไข่คู ไข่คูพลเค็มเฮ้ย
เอ้ยเคยกินเหรอ
ไม่
<laughs> โอเค
จุกจี้
ตัดออกไปนะครับอันนี้ตัดออกไปนะ
โอเค
โอเคลองชิมมานะ จะชิมแล้วนะ
ร้อน
โอ้
ไหนมาชิม
ออน
จริงๆต้องกินร้อนช้อนพกช้อนตัวเองด้วยค่ะ
นี่นะครับเขาไม่ให้สปอนเซอร์
อันนี้เดียวเนาะ
นิดเดียวนิดเดียว
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
มันเหมือนแบบ ไข่ธรรมดาเลยอะ แต่ว่าแบบ
ไข่ธรรมดา คือยังไงวะ
ไข่แบบต้มในมะตูมอะไรเงี้ย อืม
แต่กินแล้วก็อร่อยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ อารมณ์แบบ เหมือนโจ๊กแล้วก็ใส่เพิ่มไข่ต้มยางมะตูมมา
อืม
แต่ไม่ถามถึงความเค็มของไข่ มันก็ยังไม่ใช่ไข่เค็มขนาดนั้นอะ โอเคเรามา ตีคะแนนกันดีกว่าว่า รสชาติเนี่ยเราจะให้เต็มเท่าไหร่เต็ม10อ่ะฟ้าให้เท่าไหร่
8มันจืดอะจืดแบบจืดมากแบบ ไม่ค่อยเข้มข้นไม่ค่อยแบบกินแล้วมันไม่ค่อยนัวอะไรเท่าไหร่ นัวนะคะเหมือนกินส้มตำ
อันนี้ผมให้ ถ้าให้นี่ให้9เลยนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือ อันเนี้ยเขามี ตาม nutrition นะ ก็จะเป็นแบบว่าไขมันต่ำ คือปกติอะโซเดียมมันจะอยู่ประมาณ 800 900 ถึงแบบพัน up อะแต่อันนี้มันมีแค่โซเดียมแค่600 เอง ก็ถือว่าน้อยนะสำหรับพวกโจ๊กอะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยมันมีตานี้ด้วย
ใช่ใช่ตัวไหนนะโภชนาการ
โภชนาการนี้
มีตาโภชนาการด้วย แล้วก็ไขมันน้อย แต่โจ๊กปกติไขมันมันจะน้อยอยู่ละ แต่ว่าชอบอย่างหนึ่งคือโซเดียมน้อย ค่อนข้างดี อันนี้ให้ แต่ว่าเรื่องรสชาติก็ พอเข้าใจได้ ถ้าเป็นแบบตาโภชนาการ แล้วก็เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย ก็ให้ได้นะ
อืม
ก็ไปให้ได้ แต่ว่า หน้าตามันก็ค่อนข้างจะเละๆไปหน่อย ก็โอเค ก็ให้9ก็ถือว่าเยอะอยู่
เออ
แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่ค่อยถูกปากนะ ก็อาจจะให้ได้น้อยกว่านั้น อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น ส่วนตัวของพวกเรานะครับผม ตัดภาพกลับมาที่ข้างๆนะครับ เรากำลังรีวิวอาหารอยู่ นี่เดี๋ยวให้กล้องนี้แพนไปดูนะฮะ กล้องนี้แพน
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นรีวิวขนมทั้ง3อันนะ นี่เราจะมาชิมมันก่อน เริ่มอันแรก อ่ะ อันดับหนึ่งก่อนแล้วกันอ่ะ เลนะครับ เรามาดูกันว่าระหว่างเลกับไข่เค็มเนี่ย มันจะเข้ากันไหม จัดเลยจ้ะ
สองแผ่นเหมือนกันหนึ่งสองสาม
มาสองสาม อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะบอกเลย
อร่อยนะ มันแบบเข้ากัน
แต่ถามว่ามันกลิ่นไข่เค็มเยอะไหมมันก็มีนะ แต่ว่ามันจะมีแบบกลิ่นไข่เค็มนิดๆ
อืม
แต่เป็นรสเลมากกว่า ไม่ค่อยรู้สึกถึงรสชาติไข่เค็มเท่าไหร่
อืม ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าอร่อยใช่ไหม
แต่ว่าอร่อย มันเป็นเลอ่ะ เรากินแล้วเราติดลมอ่ะ
ได้พอแล้วไหม
เลทั่วไปเอาพอละพอละ อย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวเสียเวลานะครับ โอเค ต่อไป อร่อยว่ะ ขออีกทีได้ไหม ไม่ใช่ <laughs> โอเค ต่อไปเป็น ซันไบทส์ นะครับผม ซันไบทส์ นี่ผมชอบนะ โดยส่วนตัวชอบ
ซันไบค์เหมือนแบบชายไบค์เลยก็ได้มัน
ไม่ใช่ เหมือนไบค์ไง
อุ้ย
วิอะไรอ่ะ
ไม่มี
โอเค ช่างมันนะครับ โอเค ต่อไปเป็น ซันไบทส์ นะครับผม ลองดู
เฮ้ยมันเป็น spicy ด้วยนะไข่เค็ม spicy
อ๋อ มันเป็นไข่เค็มสไปซี่นะ น่าจะอร่อยกว่า
รสชาติมันแบบเผ็ดอะแต่ไม่มีไข่เค็มเลยอะ
เออ
ไม่รู้สึกถึงไข่เค็มเลยทุกคน
คือจริงๆมันน่าจะเป็นรสพริกมากกว่า
อืม
มันไม่น่าจะเป็นไข่เค็มอ่ะ
จริง
อีกทีสิเผื่อกินเยอะๆแล้วเป็นไข่เค็ม
มันเริ่มจะเผ็ดละกินเยอะ
เริ่มจะเผ็ด แต่ไม่มีไข่เค็มเลยนะ โอเค เรามาลองชิมมันสุดท้ายเลย อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค ลองอันสุดท้ายนะครับ เป็น
อันนี้น่ากิน
อุ้ยไข่เค็มสไปซี่อ่ะ น่าจะเผ็ดๆเหมือนกัน
มาล่า
มาแล้วนะครับเอ้ยมีหม่าล่าด้วยนะ
เฮ้ยแต่กลิ่น กลิ่นแรงสุด
เราลองจัดเลยดีกว่า ดมก่อนโอ้ยกลิ่นแบบแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะครับผม ลอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามชนก่อนหนึ่งที
ไข่เค็มหม่าล่า
ไข่เค็มไหม ไม่มีความไข่เค็มนะ แต่อร่อย
ใช่อร่อย
แต่อร่อย
มันคือมันเหมือนแบบเอาหม่าล่ากับไข่เค็มผสมกันแล้วแบบหม่าล่ามันกลบไข่เค็มไปหมดเลยอะ
ใช่ มันค่อนข้างจะแบบ กลิ่นไข่เค็มไม่แทบไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีเลยวะ
ตัวนี้ยังชัดกว่าอีก แต่ตัวเนี้ยเผ็ด แต่มีแค่กลิ่นไข่เค็ม แต่ตัวเนี้ย ไม่มีไข่เค็มเลย มีแต่ความเผ็ดล้วนๆ แต่อร่อย
จริง
อันนี้อร่อย โอเคอ่ะมาตัดคะแนนกันดีกว่า
จริงเผ็ด
เดี๋ยวนะ ขอกินก่อน ให้ชอบอันไหนมากที่สุด
เราต้องเลือกที่มันมีไข่เค็มไหม
เราต้องเลือกที่มันมีกลิ่นไข่เค็มด้วย หรือว่าอ่ะเอาเป็นที่ถูกใจแล้วกัน ดีกว่าง่ายกว่า
ถ้าที่ถูกใจใช่ป่ะต้องเป็นอันนี้ที่หนึ่งเพราะชอบกินเผ็ดไงอันนี้อร่อย
อันดับสอง
อันดับสองอ่ะอันนี้ มันกินแล้วมันแบบเข้ากันมันละมุนดีส่วนอันนี้มันแบบเหมือนกินสมัยธรรมดา ถ้าซื้อมาแล้วแบบรสชาติมันอย่างเงี้ยก็คือกินรสอื่นดีกว่าไง
เข้าใจ ส่วนตัวผมนะก็คิดเหมือนกันว่าอันเนี้ยอร่อยสุด แต่ได้น้อยสุดจริง
จริง
รองลงมาก็อันนี้นะ แต่อันนี้แบบ ด้วยความที่เป็นซันไบรท์อ่ะมันรสชาติมันเหมือนกันหมดเลยอะ ไม่รู้ว่าจะต้องให้คะแนนอะไรเงี้ย อันนี้เราขอไม่โหวตให้แล้วกันว่า10 20 30 40 50 60 70 ไม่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 
มันติดในลิฟต์ไป
โอ้โหมันก็เล่นตามไม่ห้ามเลยอะ
เราอย่าห้ามเราต้องเล่น
เล่นกันสองคนแล้วมีใครจะห้ามอ่ะ
แม่ออกมา
อ๋อไม่อยู่ โอเค ส่วนตัวนี้ชอบอันนี้รองลงมาก็อันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้กินมัน บอกเลย อันนี้กินมันกว่า
ไขมันด้วย
ถ้าให้เลือกซื้อ3อันเนี้ย จริงๆน่าซื้อหมดทุกอันเลยนะครับ
ได้ค่ะน่า
น่า
สปอนเซอร์เขาได้
โอ้ยเราพูดกันไม่ได้เข้าได้นะครับ
อ๋อ
เข้าได้ เฮ้ย โอเค แต่ถ้าให้เลือกซื้อ ด้วยความคุ้มนะสำหรับผมอะคำนึงถึงความคุ้มผมซื้อตัวนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็ได้กลิ่น
อืม
ไข่เค็มแล้วก็ปริมาณที่เยอะ
ใช่ กินเยอะไม่แต่ว่า ของฟ้าฟ้าชอบอันนี้เฉยฟ้าชอบอันนี้
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทำอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ้ย
Subscribe เอ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว เล่นไม่ปรึกษากูเลยอะ
อ่ะ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เออ
กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราทำคลิปรีวิวอะไรต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ